พนมดงรัก
ครับ
ที่สำคัญคือนะตอนนี้เริ่มมีรายงานเรื่องของตัวเลขผู้บาดเจ็บเข้ามาแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากได้ยินที่สุดนะคะเรื่องของการบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียจากเหตุการณ์ปะทะกัน
อืม ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้านะพี่อาร์มคือชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนักข่าวของเราเนี่ยคุยกับดาริกา
อืม ครับ
ใช้ชีวิตกันตามปกติเลยเด็กๆนักเรียนเนี่ยจริงๆวันนี้มีการจัดงานกีฬาสีด้วย
เออ อ๋อ
กำลังรวมตัวกันไปจัดงานกีฬาสีคุณครูก็กำลังทำกิจกรรมกัน
ครับ ไม่มีใครตั้งรับทันเลยอะ
แล้วช่วงนี้หน้าทำนาด้วยเกษตรกรในพื้นที่กำลังทำนาแล้วก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติเลยจู่ๆเสียงปืนดังขึ้น
อื ม ๆ ๆ ๆ ครับ อืม
ต่อเนื่องแล้วก็ณจนถึงตอนนี้ปรากฏว่าเริ่มมีรายงานจากชายแดนพื้นที่อื่น
ครับ
ว่ามีเหตุปะทะเช่นเดียวกัน
อืมอะ เดี๋ยวต้องรอติดตามสถานการณ์ในพื้นที่นะครับ
อืม
รวมถึงฝ่ายความมั่นคงของไทยนะ ว่าหลังจากมีการปะทะเนี่ย หลังจากนี้ไปตามยุทธวิธีของเราเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปนะฮะรวมถึงเดี๋ยวต้องรอฟังจากทางกัมพูชาเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เพราะล่าสุดทางสมเด็จฮุนเซนก็มีความเคลื่อนไหวแล้วด้วยนะ
ทั้งฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเน็ตผู้นำของกัมพูชาออกมาอ้างข้อมูลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฝ่ายไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีก่อนเป็นคนละข้อมูลอีกแล้วนะคะ
อืม อา ครับ
มีการอ้างด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเงื่อนไขมาจากการปิดปราสาทตาเมืองทม
อืมอือ
แล้วเขาก็อ้างว่าปราสาทตาเมืองทมเป็นพื้นที่ของกัมพูชาฝ่ายไทยรุกรานก่อนทำให้ไม่มีทางอื่นใดนอกจากการโจมตีเพื่อตอบโต้
ๆ ๆ ครับ อืม
ก็เดี๋ยวต้องรอดูการท่าทีรวมถึงเรื่องของในพื้นที่เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงข้อมูลกันด้วยความระมัดระวังแล้วก็ประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนในพื้นที่งดการถ่ายภาพแชร์ภาพทั้งเรื่องของรถทหารการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ
ครับ อืม ๆ
ทีนี้เดี๋ยวมาไล่เรียงข้อมูลการรวมถึงจุดล่าสุดว่าปะทะกันที่จุดไหนบ้างในชายแดนไทยกัมพูชานะคะเหตุการณ์เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่
ครับ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมมีรายงานจุดแรกในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์บริเวณปราสาทตาเมืองทมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์จุดเริ่มต้นมาจากการที่ทหารไทยเนี่ยได้ยินเสียงอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนบินวนนะคะกองกำลังสุรนารีมีการส่งชุดประสานงาน ในพื้นที่เนี่ยเข้าไปดูแลปราสาทตาเมืองทมอยู่แล้วปรากฏว่าจริงๆเนี่ยเราตั้งใจจะไปแจ้งเรื่องของการปิดปราสาทก่อนนะกับทางฝั่งของกัมพูชาหลังจากที่แม่ทัพภาคที่สองสั่งปิดปราสาทเมื่อคืนมีการพูดคุยกันแต่ว่าทางกัมพูชาไม่ยินยอมในเรื่องของการปิดปราสาทนะคะต่อมาทางฝ่ายไทยจึงได้เริ่มปฏิบัติการด้วยการนำลวดหนามหีบเพลงมาล้อมทางขึ้นบริเวณปราสาทตาเมืองทมคือถ้าให้นึกภาพก็ตอนที่นโรดมแพมโมนิก้ามาชี้หน้าด่าทหารไทย
อืม อา
จะเห็นว่าจุดที่เชื่อมต่อกันระหว่างฐานของไทยกับฐานของกัมพูชาเนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก
ครับ อืม
หลังจากที่มีคำสั่งให้ปิดปราสาททหารไทยใช้ลวดหนามหีบเพลงไปวางปิดกั้นทางขึ้นปราสาทตาเมืองทมและพื้นที่โดยรอบนะคะ คือต่อมาปรากฏว่าทางฝั่งของกัมพูชาอย่างที่บอกไปมีการส่งโดรนเข้ามา ฝ่ายไทยพยายามเจรจาด้วยการพูดกัน ใช้การตะโกนไปไปเจรจา หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง และสถานการณ์บานปลาย ฝ่ายไทยเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดนเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ ต่อมาฝ่ายกัมพูชาปรากฏว่าทหารกัมพูชามีการนำอาวุธเข้าสู่ที่ตั้ง บริเวณด้านหน้าลวดหนามของไทย และมีกำลังพลกัมพูชา หก นาย พร้อมอาวุธครบมือ รวมทั้ง อาร์ พี จี เดินเข้ามาใกล้แนวลวดหนามบริเวณด้านหน้า ฐานปฏิบัติการของไทย จากนั้นทหารกัมพูชามีการตั้งอาวุธปืน แนวทางขึ้นปราสาทตาเมือนธม มีการใช้โดรนนะคะ จากฝั่งของกัมพูชาเนี่ยบินลาดตระเวนเข้ามาที่ปราสาทตาเมือนธมด้วย หน่วยเฉพาะกิจที่ดูแลพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม รายงานว่าได้ยินเสียงโดรนอย่างต่อเนื่อง บินวนอยู่ด้านหน้าปราสาทตาเมือนธม แม้ไม่สามารถตรวจพบตัวของอากาศยานไร้คนขับได้ด้วยสายตา แต่เสียงค่อนข้างชัดเจน อย่างไรก็ตาม แปดนาฬิกายี่สิบนาทีฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงเข้ามา บริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนธม ในระยะเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง ฝ่ายไทยมีการตอบโต้เพื่อป้องกันตัวนะคะ ขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกองทัพบก ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ต่อมา เก้านาฬิกาผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่รายงานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีมีรายงานว่าทหารบาดเจ็บสองนายจากอาวุธยิงสนับสนุนในพื้นที่ใกล้เคียงกลุ่มปราสาทตาเมืองจังหวัดสุรินทร์ นักข่าวรายงานว่าพื้นที่การปะทะมี หก พื้นที่ด้วยกันในช่วงเช้า คือปราสาทตาเมืองธม ปราสาทตาควาย พื้นที่ช่องบก พื้นที่เขาพระวิหาร และช่องอานม้า รวมถึงช่องจอมนะคะ ล่าสุดต่อมาพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก เปิดเผยหลังจากที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ใช้แผนจักรพงศ์ภูวนาถปกป้องอธิปไตยชายแดนไทยกัมพูชา ระบุว่าแผนดังกล่าวเป็นแผนรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตามแนวชายแดนด้านตะวันออกของกองทัพบก ให้เหมาะสมกับระดับความขัดแย้งและเป็นไปตามขั้นตอน นักข่าวรายงานสถานการณ์บริเวณปราสาทตาเมืองธม มีการปะทะต่อเนื่องระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา หลังจากทหารกัมพูชาเปิดฉากยิง
อืม
โดยมีการใช้อาวุธหนัก อาร์ พี จี ปืนใหญ่กระสุนแตกอากาศเหนือเป้าหมายยิงเข้ามายังฝั่งไทย ทำให้ทหารไทยต้องมีการตอบโต้กลับค่ะ
ครับอ่ะณตอนนี้เนี่ยทีมข่าวของเรารายงานว่าเดี๋ยวท่านนายกนะครับจะมีการแถลงด่วนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยจะตัดไปให้ชมสดๆอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูทางฝั่งกัมพูชากันบ้างท่านผู้ชมณตอนนี้เนี่ยก็มีรายงานนะครับว่าพลโทมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชายืนยันช่วงเช้าวันนี้นะครับว่ามีการยิงปะทะกันระหว่างกองทัพกัมพูชาและไทยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในจังหวัดอุดรมีชัยนะครับโดยอ้างว่าไทยเนี่ยเปิดฉากยิงใส่กองทัพกัมพูชา
อืม ค่ะ
กองทัพกัมพูชาจึงใช้สิทธิ์ในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนจากการรุกรานของกองทัพไทยและเปิดฉากโจมตีตอบโต้ทหารไทยนะครับบอกว่ากองทัพไทยเนี่ยได้เปิดฉากโจมตีกองกำลังกัมพูชาด้วยอาวุธก่อนกองกำลังกัมพูชาได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดภายในขอบเขตการป้องกันตนเองเพื่อตอบโต้การรุกรานของทหารไทยที่ไม่ได้รับการยั่วยุก่อนนะครับซึ่งบอกว่าเป็นการละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาแล้วก็ล่าสุดนะตอนนี้ท่านผู้ชมครับนายกแพทองธารชินวัตรก็แถลงสดๆแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ภาพความสงบสุขนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดยืนที่เราเน้นย้ำมาตลอดนะคะ แล้วก็เราก็ทำอย่างต่อเนื่องมานะคะ ก็จนในที่สุดนะคะ ทางฝ่ายกัมพูชาก็ เอ่อเริ่ม ในการยิงก่อนนะคะ แต่ว่าก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เขาก็จะพูดว่าฝั่งเรายิงก่อนนะคะ แต่ว่าสมัยโลกสมัยนี้แล้ว เรา มี เครื่องมือเครื่องไม้มากมายนะคะที่ที่ทำให้เห็นแต่ว่าจริงก็ในสายตาของโลกเองเนี่ยดิฉันเองคิดว่าส่วนตัวนะคะเรื่องเรื่องเครดิตในการเชื่อถือ ที่ชาวโลกจะเชื่อถือกัมพูชาก็คงลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเริ่มเขาเริ่มที่จะที่จะยิงมานะคะแล้วก็จริงๆได้ได้คุยได้มีโอกาสคุยกับทางทางท่านรัฐมนตรีนะคะทางทางกองทัพเองก็ เตรียมความพร้อม ไว้อย่างดีนะคะที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทางรักษาการก็ได้ได้ได้โทรคุยกันนะคะเพราะดิฉันเองก็เป็นห่วง สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ท่านรักษาการก็ได้มีการ เรียกคุยประชุมกันรับมือเนี่ยความรับมือหรือเรื่องของอาวุธที่ ที่มีตรงตรงชายแดนเนี่ย พร้อมมาตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่ตอนที่ดิฉันยังปฏิบัติหน้าที่ก็พร้อมมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นก็ เรื่องของความพร้อมอาวุธเนี่ย ท่านรัฐมนตรีช่วยเองก็พูดเลยว่า ถ้าเทียบกับปีห้าสี่แล้วมีมากกว่าสองเท่า นะคะสองสามเท่าเลยที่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 เราพร้อมอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความพร้อมหรือว่าการฝึกฝนของทางกองทัพเนี่ยไม่มีอะไรที่ที่ที่เราไม่พร้อม นะคะแต่ว่าแน่นอนว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเราไม่อยากที่จะให้เกิดความรุนแรงอยู่แล้วโลกยุคสมัยนี้ก็ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงอยู่แล้วแต่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยทางกองทัพก็เตรียมความพร้อมไว้อย่างดีนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ที่เกิดขึ้นแล้วก็จริงๆแล้ว เราจะผ่านเหตุการณ์นี้ ไปเนี่ยไม่มีเครื่องมือไหนสำคัญเท่ากับความสามัคคีของคนในชาตินะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ย สิ่งที่ทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพเนี่ยพยายาม มาตลอดก็คือไม่อยากให้พี่น้องประชาชน ต้องเสียชีวิตต้องบาดเจ็บอันนี้คือสิ่งที่ทำมาเสมอแล้วเราเรารักคนไทยของเราเรารักประเทศชาติของเราเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มีใครก็ตามที่ ที่ได้รับ ผลกระทบรับความเจ็บปวดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ทราบแล้ว ว่าของเขาคิดยังไงกับประชาชนของเขาแต่เราคิดแบบนี้กับประชาชนของเรา นะคะเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่ทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพ ทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นก็จริงๆถ้า ผู้ที่อยู่บริเวณตรงที่เกิดปัญหาตอนนี้นะคะก็ ท่านรักษาการก็ได้มีการสั่งการให้ดูแลพี่น้องประชาชนตรงนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะบางพื้นที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายนะคะก็เดี๋ยวให้ให้ให้รับรายงานหรือว่าฟังตามช่องทางที่เป็นช่องทางที่ official นะคะแล้วก็ ให้คนไทยเราผนึกกำลังกันไว้ค่ะให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ให้กำลังใจกันเองนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ขอถาม ถามในฐานะรัฐบาลนะคะไม่ได้ถามในฐานะนายกก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลพยายามใช้ช่องทางการเจรจาแบบสันติวิธีไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบสาม ตรงนี้ทั้งบกทั้งทะเลเนี่ย
ค่ะ เจ บี ซี จี บีซี
วันนี้
หมดค่ะ
วันนี้เนี่ยควรยกเลิกพิจารณายกเลิกตรงนั้นได้หรือยังในฐานะรัฐบาลนะคะ
ในในใน stage ใน stage นี้นะคะเท่าที่เห็นอย่างการทูตทั่วโลกเนี่ย มันไม่ใช่ stage ของการเจรจาอยู่แล้วนะคะตอนนี้มันไม่ใช่อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทางกองทัพเนี่ยพยายามอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยเองเนี่ยจริงๆในการประชุมครม.เองท่านก็ได้รายงานในครม.ทุกรอบว่า ขออย่าให้ ตอบโต้อะไรคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นทุกครั้งเนี่ย ถึงแม้เรารัฐบาลเองกองทัพเองเนี่ยจะโดนว่าเรื่องการตอบโต้ว่าช้าหรืออะไรบ้างเนี่ยเราเห็นเป้าหมายที่สำคัญว่าเราไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้ออันนั้นคือสิ่งที่รัฐบาลทุกท่านทุกคน ไม่ตอบโต้และไม่ อดทนได้ว่าไม่เป็นไรเราจะโดนว่าเรื่องนั้นเราไม่เป็นไรแต่ว่าชีวิตสำคัญที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราคิดมาเสมอ แต่วันนี้เองเนี่ย เอ่ออย่างท่านรัฐมนตรีช่วยเองก็ได้ได้ได้ออกมาสัมภาษณ์นะคะก็ก็เห็นเลยว่าท่านเองเนี่ย ก็อดทนมามากเช่นกันอย่างท่านท่าน ผบทบเองเนี่ยตอนนั้นที่คุยกัน ทุกคนที่ประสานอยู่หน้างานอดทนอดทนมากนะคะต่อสิ่งยั่วยุทั้งหลายต่อการที่เข้าไปเจรจาแล้วแต่ ไม่เป็นไปตามที่พูดเลยนะคะเราก็ไม่เคยจะให้ข่าวหรือว่าอะไรที่ไปทำร้ายเขาเลยนะคะ ซึ่งถึงจุดนี้เนี่ยดิฉัน ภูมิใจแล้วก็มั่นใจในตัวรัฐบาลและกองทัพว่าได้ทำทุกอย่างได้เป็นผู้ใหญ่ได้เป็นระบบตาม ตามโปรโตคอลของต่างประเทศทั้งหมดนะคะรักษาไว้ซึ่งสันติภาพจนถึงที่สุดแล้วก็ได้ทำทุกอย่างเต็มที่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มัน ทางรัฐบาลทั้งกองทัพได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วนะคะตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตส่งกำลังใจนะคะให้ทั้งรัฐบาลแล้วก็กองทัพ ให้ให้แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะพี่น้องประชาชนตรงนั้นด้วยนะคะว่า ขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้เร็วที่สุดนะคะดิฉันเองก็ส่งกำลังใจแล้วก็ถ้ามีอะไร ที่จะช่วยได้ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะในบทบาทของคนไทยคนหนึ่งค่ะ
ท่านนายก
ก็ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้มีทั้งทหารและประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บเสียเลือดไปแล้วอะค่ะ นอกจากมาตรการทางทหารแล้วรัฐบาลไทยเองจะมีการยกระดับหรือมาตรการอะไรที่เป็นการตอบโต้นอกจากมาตรการทางทหารนะคะ
ทั้งทั้งหมดนะคะท่านรักษาการก็ได้เตรียมไว้แล้วนะคะก็ขออนุญาตให้สัมภาษณ์ทางท่านรักษาการเอ่อก็มีการอัปเดตกันบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าท่านหน้างานเลยที่ทันทีที่เป็นสั่งการได้ปฏิบัติได้จริงๆเนี่ยก็เป็นท่านท่านรักษาการนะคะขอให้ไปทางนั้นแล้วก็เขาประสานกับทางกองทัพตลอดนะคะค่ะ
ท่านนายกครับแต่แต่วันเนี้ยแต่แต่แต่วันนี้แต่วันนี้กัมพูชา ยิงมาทางใกล้กับพื้นที่ชาวบ้านอย่างนี้เราต้อง
ใช่ค่ะ
บอกประชาคมโลกบอกประชาคมอาเซียนครับว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ผิดยุทธวิธีครับ
เราต้องประณามสิ่งนี้ค่ะเราต้องประณามแน่นอนเพราะว่าประชาชนที่ ไม่รู้เรื่องไม่รู้อิโหนอิเหน่เขาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทหารด้วยกันที่มีอาวุธครบมือทั้งคู่นี่คือยิงมาแล้วก็ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอันนี้ดิฉันเองไม่ต้องพูดอะไรมากค่ะทั่วโลกเมื่อได้ยินสิ่งนี้ก็พร้อมประณามเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นปฏิบัติกันทั่วโลกแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ นั่นคือบรรยากาศล่าสุดนะครับนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะฮะนักข่าวก็ต้องไปสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านนายกเองก็ได้อธิบายนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยืนยันว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายยิงก่อนนะ
อืม ค่ะ อืม
นายกยืนยันแบบนี้
ค่ะ
แต่ก็แน่นอนว่าทางกัมพูชาเองเนี่ยเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันปฏิเสธว่าทางฝ่ายไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะและพูดถึงเรื่องความน่าเชื่อถือของกัมพูชา
ค่ะ อืม ค่ะ
บอกว่าณตอนนี้เนี่ยในพื้นที่นะครับกองทัพมีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับแน่นอนว่ารัฐบาลเนี่ยไม่อยากให้เกิดความรุนแรงยืนยันว่าจะรักษาชีวิตของคนไทยแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับณตอนนี้ยืนยันว่าหน้างานเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเองก็มีความพร้อมในการดูแลประชาชนอยู่แล้วด้วยนะครับ
อืม ค่ะ คือตอนนี้หลายคนเริ่มไปเทียบกับเหตุการณ์เมื่อปี ห้าสี่ นะคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเรื่องของปราสาทเขาพระวิหาร
อืม
นายกยืนยันว่าตอนนี้พัฒนาการของกองทัพเราเนี่ยพร้อมเต็มที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ
ครับ
มากกว่าปี ห้าสี่ ถึง สองถึงสาม เท่าที่สำคัญตอนนี้อย่างที่นายกบอกไปว่ามีรายงานเริ่มมีรายงานผู้บาดเจ็บเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราติดตามสถานการณ์จากพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ ส่วนเรื่องของมาตรการต่อจากนี้ไปเนี่ยนักข่าวก็ถามท่านนายกท่านนายกก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ทางรักษาการนายกคือคุณภูมิธรรมเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้มาอธิบายเรื่องนี้นะครับ
สลับไปดูความเห็นจากฝั่งกัมพูชาบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปว่ากระทรวงกลาโหมกัมพูชาอ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการปกป้องอธิปไตยของตัวเอง
อืม
ทีนี้มาฟังผู้นำของกัมพูชาอย่างสมเด็จฮุนเซนโพสต์ข้อความล่าสุดเช่นเดียวกันนะคะ ฮุนเซนเนี่ยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก อ้างข้อมูลบอกว่าการรุกรานครั้งนี้เกิดขึ้นหลังกองทัพไทยประกาศจะปิดปราสาทตาเมืองธมตามคำสั่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้โดยจะเริ่มปิดวันนี้ทหารไทยเริ่มโจมตีกองทัพกัมพูชาก่อน กองทัพกัมพูชาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องต่อสู้ตอบโต้ ขอพี่น้องชาวกัมพูชาทุกท่านโปรดอย่าตื่นตระหนก อย่าซื้อข้าวสารกักตุนหรือว่าขายสินค้าในราคาที่สูงกว่าเดิม โปรดดำเนินธุรกิจตามปกติในทุกภาคส่วนและทุกแห่ง ยกเว้นพื้นที่ชายแดนของจังหวัดอุดรมีชัย และจังหวัดพระวิหาร ซึ่งถูกกองทัพไทยรุกรานยิงถล่ม คือต้องย้ำว่าเป็นข้อมูลเป็นเส้นเรื่องจากฝั่งผู้นำกัมพูชาฮุนเซนนะคะเจ้าตัวก็ทิ้งท้ายบอกว่าขอให้คนกัมพูชาไว้วางใจ
อืม
ในรัฐบาลและกองทัพกัมพูชา น่าสนใจนะคะ
อืม
เขาพยายามจะสื่อสารออกมาว่า
ครับ
ทางเราเป็นคนเปิดฉากยิงก่อน
เริ่มก่อนอืม
และสื่อสารว่าเรื่องของปราสาทตาเมือนธมเนี่ยกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญ
ครับ
คือมีการย้ำออกมาทุกครั้งว่าปราสาทตาเมือนธม ซึ่งอยู่ในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เป็นพื้นที่อธิปไตยของกัมพูชา
อืม
เงื่อนไขการปิดปราสาททำให้เขาเนี่ยต้องเริ่มการตอบโต้กลับมา
ครับอ่ะดูเหมือนว่าสิ่งที่ทางกัมพูชาเขาปฏิเสธ แล้วก็ตอบโต้มาว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณแพทองธารเองก็บอกว่าไม่เกินความคาดหมายเห็นบอกว่ามีการโพสต์ใช่ไหมมีการโพสต์ในโซเชียลมีเดียบอกว่าตามคาดทำตัวเป็นเหยื่อ
ค่ะ อื ม
ก็น่าจะหมายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วเมื่อสักครู่นี้คุณแพทองธารเองเนี่ยก็พูดเองนะ
อืม ค่ะ อืม
บอกว่าณวันนี้เนี่ยมันมีเครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ
มีอุปกรณ์ในการที่จะบอกได้ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนกันแน่
อันนี้สำคัญเพราะว่า
อืม